สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า MinoltaHiMaticE E ตัวนี้เป็นรหัส 934 นะครับ ลูกค้าแจ้งอาการมาว่าลูกค้าแจ้งในแชทมาตอนแรกว่าคือมันขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ผมก็แจ้งไปว่า อาการนี้ราคาประมาณเท่านี้นะครับ แต่พอส่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกค้าแจ้งมาว่า ขึ้นฟิล์มได้ ขึ้นชัตเตอร์แข็งกินถ่านมาก เคยเอาไปซ่อมมา ผมเพิ่งมารู้ว่าอันนี้คือมันเป็นงานแก้นะ ผมถือว่ามันเป็นงานแก้นะ เบื้องต้นเนี่ยถ้าก่อนที่ลูกค้าส่งมา ไม่ว่าจะท่านอื่นๆนะ ผมแจ้งไปเผื่อท่านอื่นๆที่ดูคลิปนี้นะ ว่า ถ้าเคยซ่อมมาเนี่ยรบกวนแจ้งผมด้วยเนาะ เพราะบางทีผมอาจจะไม่ได้ถามคำถามนี้ แต่ส่วนใหญ่จะถามนะครับ เพราะว่างานซ่อม งานแก้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากกว่า ผมบอกเลย ยิ่งถ้าเกิด ไม่พูดดีกว่า คือบางทีมันเละเทะมานะ ผมต้องบอกงี้ อ่ะ ต่อนะครับ เคยซ่อมมาใส่ถ่านใหม่ ใช้ได้แป๊บเดียว ชัตเตอร์ก็แข็งอีก ช่างเก่าบอกว่าใส่ถ่านอยู่ได้3วัน ถ้าไม่ใช้ให้ถอดออก จ้า เบิ่มเบิ่มคือลือ ตัวนี้มาในสภาพเละเทะนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็น็อตตัวที่ยึด body เนี่ย ยึดตัวเลนส์เนี่ยครับ ที่ประกอบกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็คือใส่น็อตมา ผิด น็อตพวกนี้มันจะเป็นหัวแบน หัวแบนสังเกตได้ยังไง มันเรียกว่าหัวถ้วยอะครับ เนี่ยแบบมันจะเป็นแบบฝังเข้าไปเลยนะ ก็คือมันจะเรียบเนียนไปเลยเวลาใส่ แต่ตัวเนี้ยที่มาเนี่ยเป็นน็อตหัวนูนนะครับ แล้วก็น็อต ในส่วนอื่นๆสลับตำแหน่งกันไปมามากๆ อย่างเช่น น็อตตัวนี้นะ น็อตตัวนี้เป็นยึดชุด rangefinder นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันอาจจะเดิมมาแหละ ตัวนี้ก็อาจจะเดิม แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่น็อตเดิมมัน ซึ่งมัน ตัวน็อตมันเล็กกว่ารูนะครับ มันส่งผลต่อชิ้นส่วนบางชิ้นนะ ซึ่งเอาจริงๆชิ้นไหนบ้างผมก็ไม่ทราบนะ แล้วพอ สมมติถ้าผมทำแล้วผมไม่ทราบเนี่ยว่ามันส่งผลต่ออันไหนบ้างผมจะใส่กลับรูเดิม ถ้าน็อตตัวนี้ถอดออกจากจุดที่1 ก็พอถอดเสร็จปุ๊บ ก็จะไม่วางในถาดน็อตนะครับ ก็จะใส่กลับไปที่ ตำแหน่งที่มันเคยที่ถูกถอดออกมานะ มันเป็นการ ช่วยจำนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อย แต่คือมันใส่น็อตถูกตำแหน่งแน่นอน นะครับ โอเค ทีนี้มาให้ดูสภาพโดยรวม สภาพโดยรวมตอนนี้ก็ มันมีคราบน้ำมันในบางส่วนนะครับ มันจะชุ่มๆ แล้วก็เนี่ย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นกาว หรือซิลิโคน หรืออะไรเนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจด้วยว่า เอาติดอะไรมานะ ยึดแบบ ใช้เป็นกาวแทนอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้เป็นส่วนของรังถ่านนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ก็คือมีรอยติดกาวมาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกาวอะไรนะ แต่สภาพแบบดูแบบเละเทะมาก บางส่วนผมอาจจะแก้ในส่วนที่จำเป็นให้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะ ถอดกาวเก่าออก เอาตัว ขั้วไปล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าตามแก้ใน ส่วนจุกจิกจุกจิกเนี่ย จะนานมาก อันนี้เป็นส่วนฐานมัน อันนี้คือ น่าจะส่งมา น่าจะส่ง ไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็น accessory นะ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ส่งมานะครับ เพราะว่าผมจะลืม เวลาถอดทำ เวลาถอดซ่อมอะนะ อ่ะ มาดูในส่วนของวงจร วงจรที่ลูกค้าแจ้งมาว่าใส่ถ่านแล้วมัน ใส่ได้แป๊บเดียวแล้วถ่านหมดเนี่ย คือมันน่าจะเกิดจากไฟลัดวงจรนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าไฟรั่วอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่รู้มันรั่วจุดไหน อันนี้ สายไฟหลุดออกมาแล้ว <laughs> สายไฟขั้วลบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเชื่อมใหม่ สาเหตุที่ไฟมันรั่วเนี่ย เท่าที่ผมเช็คดูแล้วเนี่ย ตัวกล้องมันทำงานนะ แต่คือเขาแจ้งว่าไฟรั่ว ผมว่ามันต้องลัดวงจรกันที่ไหนสักที่อะ แล้วตัวที่น่าสงสัยที่สุดก็คือคราบน้ำมันนะ ผมก็จะล้างไปทั้งหมดนะ อย่างเช่นตัวแผงวงจรเนี่ย จะถอดออกมา ล้างทั้งหมดนะครับ แล้วก็เจ้าตระกูลไฮเมติก ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะ มีสายไฟพวกนี้นะ สายไฟเล็กๆเนี่ยเล็กมากที่อาจจะรั่ว หรือ ไม่รั่ว แต่คือมันยากต่อการถอดนะครับ พวกนี้ นะ ก็เดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดไปให้ แล้วก็ เทสระบบอีกทีนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตัวกล้อง ทำงานนั่นแหละ แต่ทำงานแบบติดๆดับๆ น่าจะมีปัญหาเรื่อง ไฟลัดวงจรนั่นแหละครับ แล้วก็ตัวเลนเนี่ย ตัวเลนก็มีลานะ มีลาอยู่ด้านใน ในนี้อาจมองไม่ค่อยชัด ไอชิ้นนอกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ชิ้นในเห็นไหม ตรงกลางภาพเนี่ยนะ ไม่เห็นอีก ก็มันมีราด้วยนะครับ ก็จะมี ล้างเลนไปด้วยนะ อันนี้เป็นเลนชิ้นท้ายนะ อันนี้เป็นเลนชิ้นท้าย ก็จะมี รา เห็นไหม ถ้าส่องอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดนะครับ มันจะเห็นทั้งฝ้าทั้งราปนกันไปเลย ก็เอาไว้เช็คนะครับว่า ตัวกล้องเป็นราเป็นฝ้าไหม เห็นไหม อันนี้ทั้งฝ้าทั้งราผสมกันนะครับ พอล้างแล้วเนี่ยมันจะใสขึ้น แต่ก็จะมองเห็นแบบพวกจุดฝ้าอะไรอยู่นะครับ หมายถึงถ้าล้างไปแล้วเนี่ยเอาไฟส่องย้อนขึ้นมา มันก็จะเห็นอยู่นะ แจ้งไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดมองตรงๆแบบเนี้ย ถ้าล้างแล้วมันอาจจะไม่เห็น นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างยังเห็นรอย เห็นไหม รอยรา คราบราคราบฝ้าอยู่นะครับ โอเค ผมขอจบคลิปวิดีโอเทสไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ